ธรรมสัญจรเมตตาธรรมในแต่ละเคสที่เราไปเนี่ย โยมก็จะได้เห็นหลากหลายของ มนุษย์ ชีวิต การเป็นอยู่ แล้วก็ความทุกข์ ที่มีหลากหลายกัน แต่ทั้งหมดเป็นผลตามมาก็คือสิ่งที่เราได้ทำเอาไว้ เกือบทั้งหมด นะ ไม่ว่าอะไรก็ตามฉะนั้นจะทำอะไรเนี่ย คิดหน้าคิดหลัง คิดลบคิดบวก คิดให้ดีก่อนที่จะทำ พอทำไปแล้วเนี่ย มันเป็นกรรมที่สำเร็จไปแล้ว นะจะแก้ไขก็จะยาก นั้นก็ให้สร้างกรรมดีไว้นะให้เชื่อในความดี ใครไม่เคยภาวนาก็หัด ตั้งสติกำหนดพุทโธเป็นเบื้องต้น หรือกำหนดเอาสติจับแล้วก็ดูลมเข้ารู้ออกรู้ไป อันนี้คือเบื้องต้น จากนั้นก็ให้ฟังธรรมเอา เมื่อฟังธรรมและเข้าใจ จิตเราจะรู้เลยว่า เราไม่ต้องการ ทำบาปอีกเลย และเรา ไม่ยินดีกับทุกข์อีกเลย ฉะนั้นปัญญาเนี่ยจะนำให้เราออกไปสู่ทาง ที่ถูกต้องนะ
ธรรมสัญจร ช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ยากคนพิการคนชราก็ไม่ทิ้งไว้ วัดพระพุทธแสงธรรมสร้างสวรรค์ความดีด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ทุกชีวิตได้พบแสงสว่าง